ขอกราบสวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าชูช่องคนบ้านนอกอิสระ channel ครับผมสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพามาเล่นเกมเหมือนเดิมแล้วครับ มาเล่นเกมด้วยกันนะครับผมเล่นเกมไอเกมอันมือแม่นปืนกันครับผม เดี๋ยวมาเล่นเกมดวลปืนกับ เพื่อนๆกันนะครับ ไปดูคลิปกันเลยครับผม ไม่รู้เป็นอะไรมาเล่นกันต่อ เริ่มเกมใหม่เฉยเลยครับผม ไม่รู้เป็นไร ต้องดูไม้ตลอด โอเค โอเค โอเคนะครับ โอเคนะครับ นะครับ โอเคสวัสดีเพื่อนๆนะครับ เดี๋ยวดูเสียง เสียง โอเค เสียงแค่นี้ไม่ต้องขึ้นเต็มนะครับผมเพราะว่ามัน ได้ยินแต่เสียงปืน จะได้แต่เสียงปืน ไม่เห็นเสียงไม่ได้ยินเสียงคน แล้วก็ ไม่เป็นไรเดี๋ยว ไหนล่ะอ๋ออยู่ข้างหลังนี่ อยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลัง มาวิ่งมาได้ไง ไปดู ไปดูข้างหลังอ๋ออะไรนี่ปักธง ธงชนะใช่ไหม ไหน เดี๋ยวดูก่อนนะ ไปทางไหน เราจะไปทางไหน ไปก่อน เดี๋ยวเรามาตั้งหลัก มาตั้งหลักมาตั้งหลัก คนก็ไม่ขึ้นตองเลย อะไรวะ ไม่มีหุ่นเลย ไหน พยายามสา อ้าวโดน ไม่ได้ยิงเลย ไม่ได้ยิงเลยโดนจนได้ อ้าวโดนแล้ว อะไรนี่ ข้างหลัง เราเดินมาตรง เราเดินมาตรงไหน อ้าว ทำไมมันเคลื่อนช้าจัง อะไรเนี่ย เพื่อนช้าเพื่อนช้า ถ้าเพื่อนช้ามันก็โดนยิงสิ เนี่ย อะไร ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป ยิงเข้าไปยิงเข้าไปยิงเข้าไป เอาละเอาละเดี๋ยวเรา จับ ยิงเข้าไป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  อ้าวโดน โดนจนได้ โดนจนได้ครับผม ยิงไปยิงไปยิงไปอ้าว อ้าวโดนแล้ว โดนแล้วโดนแล้วโดนแล้วอ้าวเราโดนเฉย ให้มันได้อย่างนี้สิ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า เราจะทำยังไงได้ เอาเร็วๆ ถอยสิ ถอยสิ ยิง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  อะไร ยิงเข้าไปยิงเข้าไปอ๋อลุย ตายก็ไป ไหน เออแปลกประหลาดจัง ไหนดูกัน ดูทางเราจะไป เราต้องไปหา ตัว เราต้องไปหาตัว อ้าว อะไรวะ เอ้า ชนะหรือแพ้นี่ ทีมคุณชนะเฉยเลย แต่มันเคลื่อนไหวช้าจัง ไม่รู้เป็นอะไร สวัสดีครับ ไม่รู้เป็นไร เล่นยากจัง โอเคนะครับอ่ะอยู่ไหน อะไรวะ ถอยก่อนไหน เราดูก่อน เราอยู่ตรงไหน อ๋อเพื่อนอยู่นี่ เพื่อนอยู่นู่นเพื่อนอยู่นู่น ผมเก็บลูกปืนก่อน ลูกปืนโอ้ยนะ ได้ไหมลูกปืนเนี่ย อะไรวะ ไหนเพื่อนอยู่ไหน เพื่อนอยู่นู่นเพื่อนอยู่นู่น เอ้า อะไร ไหนเราอยู่ไหน เราอยู่ไหน เราอยู่ไหน เราอยู่ข้างหลังเราใช่ไหม อยู่ข้างหลัง ไหน อ๋อเห็นแล้วครับ เลยนะ อืม อะไร ไม่รู้เป็นอะไร ไม่รู้เป็นอะไร แพ้ชนะชนะ ไม่รู้เป็นอะไรเนาะเกมเนาะ ไปทางไหนกันแน่ดิ ไปทางไหนกันแน่อ่ะ ไปทางไหนกันแน่ไปทางไหนกันแน่ ห้าสอง โดนจนได้ โดนจนได้ไม่รู้เป็นไร ยากจัง ยากอะไรนะ เดี๋ยวดูก่อน อะไรมันเล่นยากจัง อ๋อ อะไร โดนจริงอะไร อ้าโดนจนได้ เล่นยากจังทำไมมันเล่นยากจัง ไหน นี่คือสองแสน ไหนไหน โอ้ โอ้เล่นยาก แพ้ใช่ไหม แพ้ใช่ไหม สำหรับคลิปนี้ คนบ้านนอกอิสระ channel ก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้แหละครับผม คลิปหน้าจะมาพบกันใหม่ครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาให้กำลังใจคนบ้านนอกอิสระ channel ครับผม ขอบคุณครับผมบ๊ายบายครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณครับผม